อ่าสวัสดีสวัสดีพี่น้องบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ บ่ว่าอยู่ไสก็ตามสวัสดีผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้มายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลาวบ้านบก ส่วนมื้อนี้แม่นเฮาอยู่ที่สวนเฮานี่เนาะสวนเกษตรผสมผสานบ่าวลาวบ้านบกเนาะ ซึ่งมื้อนี้แม่น วันเสาร์เนาะวันที่สี่ เดือนหกเนาะปีสองพันยี่สิบสองเนาะ ซึ่ง เฮามาปล่อยน้ำเนาะออกจาก นาตัวนี้เนาะเพราะว่ามัน หลายแล้วเนาะนาตัวนี้เนาะมันใกล้สิล้นแล้ว ซึ่งจาก อี พี ก่อนๆนั่นเราได้ทำการ พังท่อเนาะ พังท่อขึ้นเนาะต่อท่อขึ้นเนาะเพื่อให้น้ำขังน้ำไว้เนาะแต่ว่ามันล้นเนาะก็ได้ตัดออกแล้วเนาะ ซึ่งตอนนี้น้ำพวมไหลออกเนาะ เมื่อฮอดขีดว่าเราตัดนะมันก็น้ำก็จะหยุดเนาะ นี่เนาะเราต่อท่อออกมาแล้วแล้วก็ ใช้ ท่อน้ำแบบพยุกเอาเนาะเพราะว่า ซื้อท่อนี่แพงเนาะมันถูกท่อละแสนเนาะ ถ้าเป็นเงินบาทก็ ห่วย สามร้อยบาทเนาะ ถ้าอันเป็นเงินดอลลาร์ก็ ประมาณหว่างสิบดอลเนาะ เราก็ใช้สังกะสีเก่าที่เราบ่ได้ใช้นี่เนาะต่อลงไปเนาะ เพื่อบ่ให้ดินมันพังทลายเนาะ จากหั้นมันก็ฮอดน้ำหว่างนั้นมันก็โตนมันก็ หยุดอยู่หั้นเนาะ ส่วนทั้งหนองเบื้องนี้นี่แม่น มันพังเลยเนาะมันบ่มี ผู้ใดมาเฮ็ดใส่เนาะเฮามามื้อนี้เฮามาก็มาเฮ็ดเนาะ อาทิตย์ที่แล้วมันบ่ได้พังปานนี้เนาะ ส่วนน้ำนี่ก็ถือว่ามีหลายขึ้น กว่าเก่าเนาะ หลายกว่าอาทิตย์ที่แล้ว เนาะน้ำหนอง ใกล้สิ หลายขึ้นแล้วเด้เนาะใกล้สิเต็มแล้ว ส่วนว่าทางหนองเบื้องนี้มันหากะฮอด พังฮอดแคมมันเนาะ นี่ก็หมักแตงเนาะ <coughs> แตง มีแต่มันอันนั้นมันอิดเนาะมันด่าง เครือหมากโมเนาะนี่ก็ ส่วนก็กล้วยเราก็ปลูกได้หลายเดือนแล้วยังบ่เห็นขึ้นอยู่เนาะ ส่วนทางนั้นก็เจ้าก็ พวมไถนาก็มีเนาะบางคนก็ไถแล้วก็มีเนาะ ตอนนี้ก็งัวควายก็เริ่ม ระมัดระวังเนาะเพราะว่าเขาเจ้าตกกล้า ส่วนหัวสิงไคเราก็เริ่มแตกกอหลายได้แล้วเนาะเราก็เริ่ม จิจิจิกันแล้วก็จะมันช่วยให้จับดินแล้วแหละเนาะ ตัวใดมันตายเราก็เริ่มสับวางปลูกใส่เนาะให้มัน จิกันเนาะเพราะว่าให้มันจับดินไว้เนาะเพราะว่าเราบ่มีหญ้าแฝกได้เนาะ อันนี้ก็เป็นมันเนาะ มันต้น เพิ่น เอามาปลูกดินมันพังมันก็ไหลไปนำเนาะ หัวมันก็คือบ่เห็นใหญ่ หรือมันยังบ่ทันใหญ่บ่ ส่วนอาทิตย์นี้เนาะสิได้ทำการ ขุดหาท่อเนาะขุดหาท่อที่เราอั่น ปล่อยไว้นี่เนาะสิปล่อยลงนาเพิ่นนี่บ่หรือว่า สิปล่อยเลาะเลาะไปทางนี้เนาะเพราะว่ายังบ่รู้ บางเทื่ออาจจะปล่อยลงนาเพิ่นนี่เนาะ เพราะว่าน้ำตัวที่มันออกจากหนองมันจะล้นหนองเราต้องปล่อยมาทางพี่เนาะ ซึ่งยังประมาณหว่างแปดสิบเซนเนาะกว่ามันสิฮอดท่อ มันอาจจะท่วมๆกกล้วยพี้แหละเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะกกล้วยมันก็ทนน้ำอยู่เนาะทนน้ำทนแล้ง เป็นพืชที่ง่าย ส่วนกกล้วยเราก็เริ่มปลูก หลายเลยเนาะจนฮอดพุ่นแล้วเนาะก็เหลือทางนั้นอีก ใกล้คิดว่าสิสำเร็จแล้วเนาะปลูกกล้วยอ้อมหนองนี่เนาะ ส่วนอาทิตย์นี้เนาะเรายังบ่ฮู้ว่าสิได้เฮ็ดคอกหมูหรือบ่เนาะเพราะว่ายังติดตามกันเบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าคันมันมีเวียกไปไถนาบ่หรือเฮ็ดหยังอย่างอื่นเราก็ต้องได้ไปเนาะส่วนคอกหมูนี่ก็อ้ายปอดเพิ่นมาเฮ็ดแบบชั่วคราวไว้แล้วเนาะเพิ่นย้ายหมูมาพี่เนาะเพราะว่าหมูอยู่พู้นมันเปียกแห้งเนาะก็เลยย้ายมาพี่ก่อนใส่ตะหน่างนี่เนาะอ้อมหมูสามตัวเนาะตัวแม่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวแล้วก็ลูกมันเนาะหลังจากที่ว่าเอาขี้แกบใส่แล้วก็คันให้ได้ฝุ่นเราก็มาช้อนอันนี้เนาะบัดนี้ช้อนขี้แกบนี่แหละเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็มีเพียงเท่านี้เนาะมาอัปเดตสู่ฟังหมดเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปครั้งต่อไปของพวกเราเนาะขอบใจที่รับชมมาฟังเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเนาะพบกันกับ อี พี หน้าเนาะ